สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ มื้อนี้เอื้อยมาเรือค่ะ มาเก็บของนำอันนั้นซ่อยแฟนเอื้อย เพิ่นน่ะ อันแต่เพิ่นน่ะเอาเรือออกจากน้ำเนาะ เพิ่นจะน่ะขึ้นแล้วเพิ่นน่ะไปอันทาสีใต้ท้องเรือเสียค่ะ ไปขัดไปแต่สินี่ ก็เลยต้องมาเก็บของอันตู้เย็น ของอยู่นำตู้เย็น เก็บออก ทำความสะอาดค่ะ เบิ่งเอื้อยถ่ายเบิ่งฝนพันตะแม่นอันหลงค่ะ จะแม่นฝนตก ฝนตกแล้วพันเป็นอากาศมืดครึ้มสินี่นะ ลมก็พัดแฮงเด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศอันข้างนอกก่อน ฝนตกรินค่ะ มืดกึ๊บ อ่ะ เอื้อยน่ะไปต้มกาแฟก่อนค่ะ ก่อนนะทำงานกะ จะหามาฮอดแฟนเอื้อยไปอันหาหมู่เพิ่น แล้วค่อยเจอกันเนาะค่ะเนาะ แล้วค่อยอัน เอื้อยยังถ่ายอันบรรยากาศอันสดชื่นแบบนี้ไปเฮอเบิ่งเด้อ สวัสดีเด้อจ้า อันถ่ายเบิ่งบรรยากาศให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ บรรยากาศอันฝนลงฝนตกรินค่ะ เบิ่งลมอะ มืดกึ๊บค่ะ อยู่นำนี้ โอ้ ลมแฮง ลมแฮง เอ้า ไปนะเข้าก่อน ลมแฮงขนาดเลย หมดมื้อเลยจ้ะแบบนี้